กรีดอายไลเนอร์ไม่เท่ากัน หรือว่ากรีดคิ้วไม่เท่ากัน หรือว่าปัดแก้มชมพูเท่ากันไหมถ่ายรูปตัวเองเราจะเห็นได้เลยอ่า
อ่าลองเช็คดูก่อนได้
ใช่ใช่ทาปากเสร็จ แล้วอยากเก็บขอบทาลิปสติกเรียบร้อยแล้วอยากเก็บขอบก็ใช้คอนซีลเลอร์กับแปรงเล็กๆค่ะเหมือนเก็บขอบทีหลัง
ค่ะ ค่ะ อ่า
แค่นั้นเอง
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบของเราด้วยนะคะนี่คือลุค The Queen of Killer Curves ของเรานะคะ
Now and then I think of when we were together. Like when you said you felt so happy you could
คราวนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคสุดท้ายไฮไลท์ของเราซึ่งก็เป็นยุคปัจจุบันนี่แหละค่ะแต่ว่าลุคนี้จะพิเศษเพราะว่าเราจะให้คุณ Pearypie นะคะโชว์การปัดขนตาแบบประหารดวงตาคู่อื่นๆลงไปเลยนะคะมีวิธีอย่างไรพอจะแบบเกริ่นๆนิดนึงได้ไหมคะว่าต้องทำอย่างไร
ได้ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย mascara ส่วนมากเห็นอ่ะถ้าถ้าจะดูอ่ะให้
มาเดี๋ยวถือให้
ได้ อ่าเปิดให้ดูหัวแปรงกันเลยตรงนี้นะคะปกติแล้วเนี่ย mascara แพรอยากบอกว่ามีอายุการใช้งานประมาณสามเดือนนะคะหลังจากวันแรกที่เปิดใช้เพราะว่าพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลมจะมีอากาศเข้าไปแล้วก็ยิ่งดวงตาเนี่ยเป็นอะไรที่บอบบางมากจริงๆการปัด mascara ไม่ควรแชร์กับคนอื่นเพราะว่า
โอ้
มันจะมีแบคทีเรียเข้าไปแล้วพอเหมือนกับว่าเราปัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปสะสมแล้วก็อยู่ในหลอดลม
ค่ะ
ทำให้ mascara เราบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้กับคนอื่นควรหาเหมือนกับแปรงเล็กๆมา
ปัดออก
ใช่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช้ทิชชู่ก็ก็ดีค่ะ
ททีนี้ขอถามเป็นความรู้สาวๆบางคนเนี่ยชอบทำอย่างนี้
อ่า ปั๊ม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 ไม่ไม่ดี
อย่างนี้คือดีไหมคะ
คือทุกคนจะคิดว่าปั๊ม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 แล้วมันเหมือนจะก็จะไปควัก mascara ออกมาเหมือนเข้าเข้าใจความรู้สึกใช่ไหมคะเมื่อก่อนแพรก็ทำแต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งไปปั๊มเนี่ยยิ่งเหมือนกับไปอัดให้ลมมันอยู่ด้านในพอลมมันอยู่ด้านในปุ๊บ
เข้าใจอย่างนั้น
mascara เราแข็งเป็นก้อนปัดแล้วก็แบบคิดออกปะมันไม่สวยมันไม่ได้เป็นขนตาที่ดูแบบ real อ่ะมันดูแล้วแบบเป็นก้อนๆค่ะอาจจะถ้าใครชอบแบบเป็นแฟชั่นแบบแนวนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ได้ แต่ไม่แนะนำดีกว่านะคะแถมเดี๋ยวอยู่ไม่ถึงสามเดือน
ใช่ อันนี้ เราเอาเป็นแบบธรรมชาติละกันอ่ะถ้าสมมติอยากจะควักจริงๆสมมตินะ